I got a bottle of Patron and some Lysol. Two red devil looking
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด Story สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่เพิ่มพลังงานแดนกลางแมนยูพร้อมทุ่มคว้าชูบิเมนดี้คุมแดนกลางแทนกาเซมิโร่ซัมเมอร์นี้ ล่าสุดมีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวางตัวมาตินชูบิเมนดี้กองกลางตัวเก่งของโซซิดาเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่จะเข้ามาเพิ่มพลังงานแดนกลางของทีมในฤดูกาลหน้า ตามรายงานล่าสุดจากเจมส์ดักเกอร์ผู้สื่อข่าวคนดังจากเดอะเทเลกราฟโดยเป็นที่เข้าใจว่าในช่วงซัมเมอร์นี้ทีมปีศาจแดงจะต้องผ่าตัดขุมกำลังครั้งใหญ่นะครับและหนึ่งในตำแหน่งที่ต้องมีการเสริมทัพก็คือกองกลางตัวรับเนื่องจากเป็นที่แน่นอนว่าคริสเตียนอิริกเซนจะออกจากทีมหลังจากจบฤดูกาลนี้ส่วนกาเซมิโร่ก็จะถูกผลักดันในการปล่อยตัวเพื่อลดเพดานค่าเหนื่อยของทีมลงทั้งขายขาดหรือว่ายืมตัวเนื่องจากตอนนี้ตัวของกาเซมิโร่เป็นผู้เล่นที่รับค่าเหนื่อยสูงที่สุดในทีมอยู่ที่ประมาณ สิบแปดจุดสอง ล้านปอนด์ต่อปีสำหรับค่าเหนื่อยของกาเซมิโร่โดยตามรายงานของเจมส์ดักเกอร์ได้ระบุว่าทีมปีศาจแดงจะเปิดการเจรจาอย่างเป็นทางการกับโซซิดัดหลังจากจบฤดูกาลนี้และพร้อมที่จะจ่ายค่าฉีกสัญญาให้กับโซซิดัดเป็นเงินจำนวน ห้าสิบเอ็ด ล้านปอนด์หากว่าพวกเขาประสบความสำเร็จในการปล่อยตัวคาเซมิโร่ออกจากทีมได้เพื่อคว้าตัวมาตินชูบีเมนดี้มิดฟิลด์ทีมชาติสเปนวัย ยี่สิบหก ปีมาประสานงานกับมานูเอลอูกาเต้โดยเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแมนยูก็เคยตกเป็นข่าวกับมาตินชูบีเมนดี้มาแล้วนะครับแต่ว่าในตอนนั้นตัวนักเตะเลือกที่จะอยู่ค้าแข่งกับโซซิดัดต่อไปทำให้ทีมปีศาจแดงหันไปคว้าตัวมานูเอลอูกาเต้มาร่วมทีมและในรายงานได้ระบุว่าในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ชื่อของชูบีเมนดี้ก็ยังเป็นที่พูดถึงนะครับหลังจากที่โจกินอาเปรีบายประธานสโมสรโซซิดาดได้ออกมาแสดงความเห็นว่ามาตินชูบิเมนดี้กองกลางเนื้อหอมของทีมจะได้รับอนุญาตในการออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้หากว่ามีทีมที่จะฉีกสัญญานักเตะจำนวน ห้าสิบเอ็ด ล้านปอนด์สำหรับทีมปีศาจแดงดูแล้วก็น่าจะต้องซื้อกองกลางตัวรับเข้ามาเพิ่มนะครับเพราะว่าการเล่นระบบ สาม สี่ สาม ของรูเบนอโมริมจำเป็นอย่างมากที่กองกลางจะต้องมีพลังงานสูงสำหรับกาเซมิโร่ในช่วงหลังก็ถือว่ากลับมาเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับแต่ว่าค่าเหนื่อยค่อนข้างสูงนะครับรับกับทีมอยู่ประมาณ สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์และถ้าหากสามารถปล่อยคาเซมิโร่ออกจากทีมได้ทีมก็จะประหยัดค่าเหนื่อยได้มากถึงปีละ สิบแปดจุดสอง ล้านปอนด์เลยทีเดียวน่าจะทำให้สามารถเซ็นกองกลางดีๆเข้ามาร่วมทีมได้สักหนึ่งคนนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับสื่ออิตาลีแฉการ์นาโชพร้อมย้ายหนีแมนยูไปนาโปลีหลังจบฤดูกาลนี้เพื่อโอกาสลงเล่นแชมเปี้ยนลีกล่าสุดตามรายงานจากดานิเอเล่ลองโกนักข่าวสายตลาดนักเตะชื่อดังของสื่อกัชโชเมคาโตได้ระบุว่าอเลฮันโด การ์นาโชแนวรุกชาวอาร์เจนไตน์พร้อมย้ายหนีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากจบฤดูกาลนี้เนื่องจากตัวนักเตะต้องการมองหาสโมสรที่ได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับและยังรวมไปถึงไม่มั่นใจสถานการณ์ของตัวเองในฤดูกาลหน้าหลังมีข่าวว่าแมนยูกำลังจะคว้าตัวมาเตอุสคุนย่าเข้ามาเป็นตัวจริงแทนที่ตำแหน่งของการ์นาโชด้วยโดยทางด้านลองโก้เชื่อว่าจุดหมายปลายทางที่การ์นาโชจะย้ายไปร่วมทีมก็คือนาโปลีนะครับหลังจากในช่วงตลาดมกราคมที่ผ่านมานาโปลียื่นข้อเสนอถึงสองครั้งเพื่อคว้าตัวการ์นาโชไปร่วมทีมแต่ว่าไม่สำเร็จโดยเชื่อว่าทีมของอันโตนิโอคอนเต้จะกลับมายื่นข้อเสนอคว้าตัวการ์นาโชอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นี้หลังมีกระแสข่าวว่าแมนยูพร้อมพิจารณาเรื่องขายการ์นาโชนะครับแต่จะต้องได้ค่าตัวไม่น้อยกว่าหกสิบล้านปอนด์เท่านั้นเพราะเนื่องจากทีมปีศาจแดงต้องระดมทุนในการเสริมทัพให้กับลูเบนอาโมริมและการขายอาเรฮันโด การ์นาโชที่เป็นนักเตะจากอะคาเดมี่ของทีมก็จะทำให้ทีมได้กำไรแบบเต็มๆนะครับซึ่งทางด้านนักข่าวอิตาลียังระบุว่าตัวของการ์นาโชเองก็อยากย้ายไปร่วมทีมนาโปลีเช่นกันเพื่อโอกาสได้ลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าทำให้ข้อตกลงส่วนตัวของนักเตะไม่มีปัญหานะครับเหลือเพียงแค่นาโปลีจะต้องยื่นข้อเสนอตามที่ทีมปีศาจแดงต้องการเท่านั้นก็จะสามารถปิดดีลคว้าตัวอเลฮันโด การ์นาโชไปร่วมทีมได้สำเร็จดูแล้วน้องมันก็น่าจะอยากย้ายออกจากทีมปีศาจแดงจริงๆนะครับเพราะไม่เช่นนั้นแล้วในช่วงตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมานาโปลีคงไม่ยื่นข้อเสนอถึงสองรอบนะครับเพื่อคว้าตัวการ์นาโชไปร่วมทีมและตอนนี้ใกล้จะปิดซีซั่นก็เริ่มมีข่าวออกมาอีกแล้วนะครับว่านาโปลีจะกลับมายื่นข้อเสนอเพื่อคว้าตัวการ์นาโชไปร่วมทีมอีกครั้งแล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงล่ะครับคิดว่าอย่างไรสำหรับการขายอเลฮันโด การ์นาโชจำนวนหกสิบล้านปอนด์เหมาะสมหรือไม่ลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันดูนะครับแต่ส่วนตัวแอดมินคิดว่าการย้ายไปนาโปลีของการ์นาโชนักเตะน่าจะสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับไม่ต่างกับสกอตแม็กโทมิเนอย่างแน่นอน ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับวิลล่าเริ่มถกแมนยูส่งคืนแรชฟอร์ดก่อนกำหนดล่าสุดมีรายงานว่าสโมสรแอสตันวิลล่ากำลังเจรจากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการส่งตัวมาคัสแรชฟอร์ดกลับคืนให้กับแมนยูก่อนกำหนดที่ระบุในสัญญาเดือนมิถุนายนภายหลังจากที่ตัวของแรชฟอร์ดได้รับอาการบาดเจ็บบริเวณแฮมสตริงและสอบปิดเทอมก่อนกำหนดเป็นที่เรียบร้อย โดยแรชฟอร์ดได้รับอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังนะครับซึ่งอาจจะทำให้ตัวนักเตะต้องพักตลอดช่วงเวลาที่เหลือของฤดูกาลนี้โดยรายงานจาก The Athletic ได้ระบุว่ามีการคาดการณ์ว่าแรชฟอร์ดไม่จำเป็นต้องเข้ารับการผ่าตัดแต่จะต้องมีการทดสอบเพิ่มเติมเพื่อตรวจสอบความร้ายแรงของอาการบาดเจ็บของเขาในครั้งนี้ขณะที่ทางด้าน The Athletic ได้รายงานเพิ่มเติมว่าการยืมตัวแรชฟอร์ดที่แอสตันวิลล่าอาจจะถูกยกเลิกก่อนกำหนดด้วยหากผลตรวจยืนยันว่าแรชฟอร์ดไม่ฟิตพอที่จะลงเล่นในเกมที่เหลือของวิลล่าได้โดยลูกทีมของอูไนเอมิลี่เหลือเกมในพรีเมียร์ลีกอีกเพียงแค่สี่เกมเท่านั้นนะครับที่จะพบกับฟูแล่มและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นเกมสุดท้ายโดยที่แรชฟอร์ดจะไม่มีสิทธิ์ลงเล่นพบกับปีศาจแดงในวันสุดท้ายของฤดูกาลนะครับซึ่งก็คือวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมดังนั้นเกมสุดท้ายที่ตัวของแรชฟอร์ดมีโอกาสจะได้ลงสนามก็คือเกมกับสเปอร์ในวันที่ สิบแปด พฤษภาคมเท่านั้น ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับผู้อำนวยการเบติสยืนยันว่าอยากได้ตัวแอนโทนีร่วมทัพถาวรล่าสุดทางด้านมานูฟาคาโดผู้อำนวยการกีฬาของเบติสยืนยันชัดเจนว่าสโมสรจะทำทุกวิถีทางนะครับเพื่อเซ็นสัญญาถาวรกับแอนโทนีที่ยืมตัวมาจากปีศาจแดงแล้วตัวของแอนโทนีสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมโดยแนวรุกวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้กลับมาโชว์ฟอร์มแจ่มอีกครั้งนะครับนับตั้งแต่ที่เจ้าตัวย้ายมาเล่นในสเปนโดยมีส่วนร่วมกับ เก้า ประตูจากการลงสนาม สิบแปด นัดและช่วงหลังมีข่าวหนาหูเกี่ยวกับอนาคตของแอนโทนีนะครับซึ่งทางฝั่งเบติสเองก็แสดงออกอย่างชัดเจนว่าพวกเขาอยากเก็บแอนโทนีไว้ใช้งานต่อไปในฤดูกาลหน้าแต่ดูเหมือนว่าอุปสรรคจะอยู่ที่ค่าตัวของนักเตะนะครับซึ่งมีรายงานว่าแมนยูตั้งราคาขายแอนโทนีไว้อยู่ที่ ห้าสิบ ล้านยูโรดังนั้นทางเลือกที่จะเป็นไปได้มากที่สุดตอนนี้ของเบติสก็คือการเจรจาขอยืมตัวแอนโทนีต่อไปอีกหนึ่งฤดูกาลหากไม่สามารถตกลงซื้อขาดกับแมนยูได้และนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงบ่ายของวันที่ สามสิบ เมษายนขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ตัวของแอดมินขอกราบสวัสดีครับ